เดี๋ยวจะมาเทศให้ฟังสักวันดอกเด้อวันนี้มาเยี่ยมเยียน ยังไงก็ขออนุโมทนา กับกุศลศรัทธาเจตนามีความปรารถนาที่จะบำเพ็ญกุศลเข้าสู่วิเวกธรรมวิเวกพรหมจรรย์ ในสถานที่วัดโนนวิเวก จักมันโนนบ่ปานใดดอก <laughs> น้ำบ่ท่วมก็ถือว่าโนนแล้วเนาะ แต่ก่อนน้ำท่วมเมืองอุดรผู้สาวจอนฟินแลนด์ <laughs> ทุกวันนี้บ่เคยท่วม ครับ สิ่งที่ทำได้ยาก แต่เราก็ทำแล้ว สมบูรณ์แล้ว พระสงฆ์ก็เหมือนกันที่จะมาอยู่ปริวาสกรรมเก้าคืนสิบวันเป็นสิ่งที่ทำยาก และที่จะจัดขึ้น ให้มีขึ้นก็ รู้สึกยุ่งยากหลายเรื่องเหมือนกัน ก็ทำได้ ญาติโยมสาธุชนก็เช่นเดียวกัน จะมาบวชขาวบวชชีบวชพราหมณ์ รักษาพรหมจรรย์นั้นก็เป็นของที่ยากแต่ก็ทำได้ ปีละครั้งก็ยังดีในสถานที่แห่งนี้ เพราะว่าสามร้อยหกสิบห้าวัน เรา ขวนขวายหลงไหลระเริงร่าในการเป็นอยู่ หาอยู่หากิน มา แล้วปีทุกปีทุกปีก็เป็นเช่นนี้ แล้วเรามีโอกาสได้มา สะสมบุญกุศล รักษาศีลก็เป็นบุญรักษาพรหมจรรย์ก็เป็นบุญ ให้ทานเสียสละ ก็เป็นกุศลอย่างแรง มันเป็นปัจจัยเป็นบันไดตามส่งเป็นนิสัยสร้างเสริม จะพูดอีกก็เป็นอนุสติ เอาตามาเห็นหูมาได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รส กายสัมผัสให้มันบ่อยๆบ่อยๆ ไปที่ไหนก็บอกแล้วมาบวชชีรักษาพรหมจรรย์โกนผมซะ ทำไมโกนผมแล้วกลับไปบ้านแล้วก็ผัวก็ยินดีเหมือนเดิมเมียก็ยินดีเหมือนเดิมโกนผมหัวโล้นแล้วผัวคิดว่าบ้าก็ไล่มาอยู่วัดอีก มันจะได้อยู่หลายวันชิน อยู่ให้มันชิน ก็ฌานหรือทรงอยู่หรือชินมันตัวเดียวกันดูไปดูมา นี่เราอยู่วัดให้เป็นฌานไปเลยมันทรงอยู่ในสิ่งนี้ อยู่มันทั้งปีทั้งชาติที่จริงขนาดนี้ถ้าอยู่ทั้งปีทั้งชาติก็เลี้ยงกันได้มั้ง วันนี้กาจะมาทำบุญร่วมนิดๆหน่อยๆเลี้ยงอาหารกันหน่อยก็กลับ แต่ตัดสินใจแล้ว ได้ขึ้นธรรมะแล้วก็ไม่กลับแล้วนอนนี่แล้ว <laughs> พรุ่งนี้หาอยู่หากินเสียก่อนนะ ไปไหนไปไหนก็ไปดูรอยยิ้มคน ตีด่วนตลอดขึ้นตอนประเทศกาฬสินธุ์ วัดหนองหัวไตแล้วก็ตีไปถึงเทพเกือบสว่าง แต่มานี่ยังไม่ดึกเท่าไหร่ก็เลยแวะอุดรก่อนที่จริงว่าจะกลับวัดเลยดิ มาถึงขอนแก่นโคราชเอ๊ะมันยังไม่มืดยังไม่ดึกด้วยว่ะแวะอุดรก่อนได้ไหมวะมาเลย พอไปบวกลบคูณหารเวลาที่จะไปเยี่ยมเยียนมาร่วมงานจันทองกับพระคณะสงฆ์หมู่พวก ดูแล้วก็รู้สึกมีน้อยเหลือเกิน ก็เลยวันนี้ เพราะได้รับความอบอุ่นจากจันทองอ่ะอุตส่าห์มา ปีนี้ไปเป็นโฆษกไปช่วยงานตลอดนี่เรามาสักคืนเราไม่ได้หรือยังไงจันทองยังไปตลอดได้วะ ก็เลยตัดสินใจพากันแวะมาก็ นี่ สิ่งที่ยากเราทำได้โดยสมบูรณ์สมบูรณ์ยังไง ทานเราก็ได้บริจาคมีส่วนคณะสงฆ์มารวมกันถึงจะไม่มากไม่น้อย งานปริวาสไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์หรอกเขาไม่ได้วัดเอาคุณภาพกับมากน้อย เขามัดเอารูปอานุภาพหรือว่าศักยภาพ ในการเคารพ ซึ่งกันและกัน คำว่าเคารพมันเป็นคำกว้าง เราไหว้ก็ถือว่าเคารพ เรากราบก็ถือว่าเคารพแต่ยังไม่ครบ ในการเคารพที่แท้จริง คำว่าเคารพ ก็คือนี่แหละ เคารพต่อระเบียบปฏิบัติกติกา ให้ความเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นกิจการงานไม่ว่าการเป็นอยู่ ไม่ว่าการ ปฏิสันถานหรือ มนุษยสัมพันธ์อะไรต่างๆนั้นนะ แต่ปัจจุบันนี้ไม่รู้ว่าเคารพไปอย่างไรหลายเรื่อง ไปดูเมืองไทยรู้สึกจะยุ่งยุ่งไปหน่อย แม้แต่พระวินัยก็เคารพกันหรือเปล่าไม่รู้ ผู้หลักผู้ใหญ่จะลำบากไปหน่อย เพราะ ไม่ว่าจากการเป็นอยู่การโฆษณาการ รูปแบบ แล้วก็ การจวงจาบซึ่งกันและกัน หาเรื่องหาราวอยู่เรื่อยๆพูดง่ายๆอ่ะ ไม่สมณะคืออะไรนี่มัน คำนี้มันจะมีความหมายเป็นเช่นไร คำว่าสมณะคือผู้สงบ คำว่าสงบมันคืออะไร ถ้ายัง หาเรื่องหาราวจวงจากถกเถียง การแตกร้าวกันอยู่ทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่นั่น หมายถึงความสงบหมายถึงสมณะหรือยังไง ยังไปเดิน ไล่กันอยู่เนาะ มันต้องมาอยู่ปริวาสมันถึงสงบนั่งเรียบร้อยถึงเวลาก็ตีละครั้งเข้ามาถึงเราหากินนี่แหละสงบ อืมนี่ไปฟ้องอายงอาญาโน่นนี่กันแล้วมันเอ๊ะมันสมณะมันอยู่ที่ไหนแล้วมาคิดวันนี้ไปคิดอยู่ไหน ขึ้นไปอยู่ตึกสิบสามชั้นมองดูเมืองไทยมันอะไรวะ ขนาดสมเด็จ แท้ๆก็ยังเดือดร้อนเนาะ เรื่อง เนอะ มันอะไร ทำไมมามามาใกล้เราบ้างจะได้ หัด พูดเยอะๆหน่อยให้มันกระทบซะหน่อยดีไหมวะเนาะ ไอ้ผมละคันปากอยากกระเถียงเขาเห็นเขาพูดกัน <laughs> ก็ไม่แน่นะ นิสัยอย่างผมนี่ ตัวดำๆเล็กๆนี่อาจจะมีโอกาสก็ได้สักวันหนึ่งอาจจะจบก็ได้ มาคิดแล้วจะเอาอะไรดี สังขารร่างกายทรัพย์สินเงินทองข้าวของปัจจัยทุกเรื่อง <coughs> มวลหมู่ที่บรรดาที่สร้างสรรค์และสรรสร้างมา มันเพื่ออะไร เอาย่อๆวันนี้คุยเล่นๆร่างกายที่เรามีอยู่ ธาตุ ดินน้ำไฟลมต้องพิจารณานะเป็นวิปัสสนาด้วย มีวิญญาณครอง ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รส ไปตามสภาพ คือสภาวะของมันทุกวันทุกวัน ไปตามวัย เขาเรียกว่าภาชนะนี้มันปรากฏขึ้นแล้ว ถ้าพูดตามเรื่องก็รวมตัวมาเกิดแล้วจะเอาอะไรกับมัน เอาประโยชน์อะไรกับมัน ประโยชน์ที่จะพึงได้กับมัน โดยวิธีใด เราก็ถาม เป้าหมายอยู่ที่ไหน นิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอกังกาสวังเหตวะ พอพิจารณาตามคำนี้แล้ว มันเป็นทางเข้าสู่ ความพ้นทุกข์ คืออริยมรรคนั่นเองถึงถึงเร็วถึงช้าไม่ใช่ปัญหา หลายคนมันเป็นการสร้างสรรค์นิสัย คำว่า มอบพากาศวัดทำให้แจ้งถึงพระนิพพานพระนิพพานนั้นคืออะไร หลายที่หลายทางเขาดับ แต่ตัวนี้ก็กว้างมันดับอะไร ดับความวุ่นวายยุ่งเหยิง ทั้งหลายทั้งปวง คือความสงบนั่นเอง ทั้งกายและใจกายสงบได้ก็เพราะศีล ใจสงบได้ก็เพราะภาวนา อะไรทำนองนั้น แล้วทีนี้ ในสิ่งเหล่านี้จะเอาประโยชน์อะไรกับมัน อยู่เป็นสุขจะอยู่เป็นสุขได้เพราะอะไรก็มีกิน มีอยู่ มีหลบมีเล้น อะไรทำนองนั้นนะ ก็พอแล้ว ส่วนไหน ที่เป็นสุขอันแท้จริง คืออารมณ์ ความรู้สึกนึกคิด ไปดูธรรมะที่พระองค์ทรงอย่างรู้แล้วก็ตรัสสอน ไม่ใช่ อื่นไกล ภาชนะนี้เอาไปเป็นประโยชน์ของอารมณ์ไม่ใช่เป็นประโยชน์ของกาย ประโยชน์ของกายได้รับจากอาหารจากที่อยู่อาศัยจากเครื่องนุ่งห่ม จากปัจจัยให้เป็นอยู่เป็นไป เดินทางไป หาความตาย ประโยชน์มันมีแค่นั้น ประโยชน์ที่จะ พึงได้เป็นอมตะหรือยาวนาน คือสร้างนิสัย หาช่องทางให้อารมณ์มันเป็นสุข ไม่ปราศจากทุกข์ แต่ทั้งยังไม่รู้ทุกข์ ยังไม่เห็นทุกข์ ก็ยังไม่ยอมรับทุกข์จึงจะเอามานั่งกรรมฐาน ให้มันเกิดเวทนาหลายสายมะ สายทางภาคใต้ การอะไร นั่งดีๆไม่เอา ไปนั่งแบบ ทรมานให้มันเห็นทุกข์ว่างั้นนะ มันปวดมันเมื่อยเวทนานี่คือทุกข์ มันไม่เห็นทุกข์มันจะไม่เบื่อทุกข์ท่านว่าอย่างนั้น อันที่จริงแล้ว ทุกข์มันมีมาตั้งแต่เกิดแล้ว ปวดขี้ปวดเยี่ยวปวดเมื่อยหิวโหยกระหายพอใจไม่พอใจ มีแต่ทุกข์ย่ำยีกันทั้งนั้นท่านให้มองเห็น ทุกข์มองเห็นแล้วประโยชน์มันอยู่ตรงไหนเป้าหมายมัน นี่แหละตัวสำคัญ อย่างน้อยให้ได้นิพพิทาถึงจะไม่มีญาณมาสั่ง มาแทรกมาเพิ่ม คำว่านิพพาคือเบื่อหน่ายในการเป็นอยู่นี่แหละ เบื่อหน่ายในการเวียนว่ายตายเกิดนี่แหละ ทั้งสุขทั้งทุกข์อะไรปะบนละคนกัน เป้าหมายการที่ มีกสิณ มีอนุสติมีอสุภะมาเป็นที่ตั้ง ก็เพื่อให้ ใจและอารมณ์มันสงบจากส่วนอื่น ให้มันหนีจากส่วนอื่น ปราศจากส่วนอื่นส่วนที่ คุณคิดฟุ้งซ่านรำคาญ โทสะโมหะ โลภะอะไรพวกนั้น ที่มันจะมาทับถมมันที่มันจะตามมา มาสร้างนิสัยให้มันเคยชินในอารมณ์ การบำเพ็ญภาวนานี่แหละ พุทโธธัมโมสังโฆสัมมาละหังอะไรก็ว่ายุบหนอพองหนอก็มีหลายเรื่อง ล้วนแต่เป็นอุบาย ให้ใจไม่คิดถึงเรื่องอื่นในเมื่อไม่คิดถึงเรื่องอื่นก็แสดงว่าสงบจากเรื่องอื่น มาอยู่ใน อนุสติหรือ กสิณเหล่านี้ ยิ่งรวมอยู่ที่นี่ได้ อารมณ์เป็นหนึ่งในที่นี้ทรงอยู่ที่เรียกว่าฌาน อะไรทำนองนั้นเนี่ย นะ ดังนั้นการจัดบริวารในเป้าหมายมันอยู่ที่ไหน เพื่ออะไร ทำไม จะทำอย่างไร ทำแล้วได้อะไร ต้องถาม เราโดยเฉพาะชีวิตเรา กินเพื่ออะไรก็รู้แล้วประจำกินเพื่ออยู่ใช่ไหมอยู่ไปเพื่ออะไรก็เพื่อหากิน โอ้โห ตัวนี้ ไม่น่าเบื่อหรือยังไง กินมันทุกวัน สัตว์ทั้งหลายเขาเรียกว่าหยักกระดนสัน รู้จักบอกกระดนสัน กระดนตัวท้ายทอยนี่แหละ ไผ่หนีบ่ทันกินเกลี้ยง กินทั้งอาหารสูงอาหารต่ำ กินตั้งแต่ช้างถึงมด จักบ่อาหารสูงก็ได้ยามนี้ละปุดทั้งจักจั่นไข่มดแดงอาหารสูง อาหารต่ำทั้งเยี่ยนทั้งป่าแล้วเนาะทั้งปูทั้งหอยมันอยู่ใต้น้ำ รู้ป่ะ อืมกินหมด เหมือนคือเราในทานให้ฟังเอาจังไงเอาเรื่องเดียวก็จบแล้วพอบอกว่าแล้วอีกสิบนาที เลิกสองสามทุ่มก็ต้องเหลือไว้สิบห้านาที สมัยแก้วมาค้าขายเมืองไทยนะเมืองลาวอ่ะ มาปัด นำทาง แถว แดนแก้วไม้ลมแบงมานี่ผู้สักลากมันมีทั้งผียำวายผีกองก้อยผีเจ้าเวย มีทั้งผีบึงบาง มีทั้งเสือ ผีน้ำวายนี่มันที่กินบ่ได้ดอก กลางเว้นบ่เห็นหุ่งแต่ว่ามันรออยู่ทางผู้ใดย่างผ่านไปสู้บ่ได้มันกำแล้วดิ้นบ่หลุด ผู้ใดฉลาดก็ก็บอกมันไผ่สวมแขนไว้มันกำบอกมันไผ่ก็ค่อยๆถอดออก หลอดผีกองก้อยไปเฮ็ดพิษบ่ได้มันกินตับไตใส่พุง หมอเสือที่มันกินมดไว้ตัวหัว เสือกินคนนี่เสือมันย่านแก้วได้ มันจะกินคนกินหยังมันจะเอาเลิกดังหัวมาปกตาสักมันจะกัดคอทิ่มมันกินตะกะโตหัวมันไว้ให้แมว แมวเป็นครู แมวเป็นคู่บาเสือดิ แต่ก่อนเสือกินอย่างคบอย่างก็บ่ตายคาบซื่อๆไปคาบหางมันกับควายพาแล่นเตะคางซ้ำ ไปคาบคางเตะ แมวเราบอกกลับแล้วสลิดนะสะบัดสะบัดนะ กลับคอแล้วก็ให้สลิดมันเลยยกให้แมวเป็นคู่ บอกกินอย่างคาบใดมันจะเอาหัวไปบูชาแมวบ่กินหัว นี่เป็นเรื่องจริงนะ บัดนี้ พวกแก้วมันผัดมาค้าขายผู้ใดนอนคอกมันเอาไปกินมัดขึ้นละคนสองคน เลยตอน ปู่ย่าตายายเพิ่นถามก็นี่ มาหลายบ่อนนะห้อยมาหลายอยู่แมวใหญ่กินมัดเขาว่า บ่จักเสือไปแก้ว ไฟนอนคอกเสือไปกิน ขึ้นไปนอนในป่ามันแต่ก่อนนี่เดินทาง ท่านถึงหมู่บ้านก็นอนหมู่บ้านนอนในป่าเสือไปกิน กินไปจนหมดเหลือสองคนบัดนี้ ไผก็อยากนอนกลาง รู้จักตัวนอนกลางนอนคอกละ ไผนอนคอกละเสือสองคนไผก็อยากนอนกลางเสียจังไรบัดนี้ ไผนอนริมคอกเสือเอาไปกิน <laughs> ดีบอกแก้วหัวงอนหัวป่งมันหลดมีสมองคิดหลายเอ้า ที่จริงก็บ่ได้คิดเรื่องอื่นหรอก จังไดเฮาก็ เมื่อจูนี่เราตายก็ตายคันมันเสือแก่เจ้าไปกินก็ให้ค่อยลากมันนะเอาหวายมามัดตีนต่อกัน ไอ้เสือมันไม่เห็นที่มันเนี่ยโอ้สิมัดห้านาทีเอา เสือมาเห็นจิก คบทั้งพี่พยันทั้งพุ่นงอคบแก้วมันแก้วมันเจิงจังน้อยที่แม่นอนอาปากแหละนอนจะ คนบ่มีแขวจะยันตายเนาะ เสือเป็นยันแขว แม่นอนอาปากเห็นแขวเจิงนะหัวจักแขวเจิงบ่ <laughs> เสือมันหลุด ย้านเวียนไปเวียนมาสิคบทั้งพี่พยันแขวทั้งนั้นโง่คบหลุดบ่จักแม่นหยัง บ่กล้ากินบ่กล้าคบ เอาย่อๆเนาะเราไปบอกสัตว์ทั้งหลายมาเบิดในป่ามาเบิ่งไผก็บ่จักไผก็บ่จักหาประชุมกันหมดทุกสิ่งทุกอย่างเราพูดง่ายๆนั่งแต่เต้าแล้ว เอาเต้าไปอยู่พุ่น ปลายน้ำโขงนองแสแสนงานเมืองทิเบตไผเอามาได้มันก็แจ้งก่อนแล้วสร้างแล่นไปเอาใส่หลังมาไอ้เจ้าเต่านี่เจ้าเพชรเต่าเพชร มายืดคอขึ้น โบหน้าในอย่างไรเพิ่นเห็นอันนี้แล้วยักษ์กระโดนสันไผนี่บ่ทันกินเกี้ยงไว้ แตกตื่นเหยียบบนตายกันพนึงพนึงเต่าจงตกจากหลังสร้างเห็นอ่องเต่ามันเป็นแสกเป็นแสกอยู่นะ มันตกจากหลังสร้างนี่นะอ่องแล้วลาว <laughs> เออเอาเอาเท่านี้แหละเนาะ หมดเวลาก่อนเอาโมทนานำทุกเรื่องเด้อ มานอนยามจักคืนหักบ่แม่นได้ ไม่ออกเมื่อเราว่าจะคู่เพราะว่า เออสิกลับหรอกคือบ่นอนยามจักคืนแน่เอาบ่นอนยามไม่ออกจักคืนเยอะๆว่า คือว่านั่นนั่นก็ตักสิคิดได้แล้วน้องว่านี่ว่า ออกอุดรนี่ละ ที่มึงกลับแล้วบ่จะคู่บ่นอนยามไม่ออกจักคืนหมดเพิ่นว่า เขาว่านอนยามเนี่ยที่ให้นอนวัดหรือนอนเฮือนเนาะวันนี้ <laughs> เนาะ เคยมีนะทางอุดรนี่แหละหักบ่ว่าดอกบ่แม่นบ้านเทียมกันแล้วกันละหรือจะก่อแม่นก็บ่จัก อนุโมทนานำเด้อที่ว่าจบตรงนี้แหละเอาสั้นๆขอให้สมปรารถนาทุกเรื่อง ขอให้ได้เอิบอิ่มยิ้มแย้มแจ่มใสให้รู้จักเป้าหมาย แล้วก็รู้จักว่าวางโครงการแนวใด ที่บริหารจัดการโดยวิธีใด และต้องการอะไร อันนี้ก็พอในมวลรวมทุกเรื่อง แม้แต่บวชก็มีโครงการแม้จะจัดงานก็ต้องมีเป้าหมาย อะไรต่างในเมื่อมีเป้าหมายแล้วก็ต้องมีบริหารจัดการ บริหารจัดการทุกเรื่อง มันคล่องมันไม่ได้อย่างใจต้องอดต้องทนวิริยะอุตสาหะเดินไม่หยุดถึงจุดที่หมาย ช้าเร็วๆช่างหัวมัน ทำตามนิสัยทำมันเต็มที่ว่างั้นเถอะ ไม่ต้องเครียด แต่มีวิริยะมีความอดทน ความอดทน เขาถือเป็นที่ตั้ง เขาว่าเหมือนศิลาทับหญ้า ทับอยู่นั่นแหละถ้าเปิดหญ้าก็งอกถ้าทับอยู่ไม่เปิดหญ้าก็ตายทั้งราก เขาเรียกว่าเนคขมะประหารเสียก่อนในทุกเรื่อง อดทนไปเป็นนิสัยเดี๋ยวก็เป็นสมุเฉทประหาร ในตัวของมันเองโดยธรรมชาติเอวังก็มีด้วยประกาศนี